คือร้านนี้ขายดีมาก พี่เขาบอกว่าบางทีแบบมีคนมาเหมามาอะไรอย่างเงี้ย ร้านนี้เขารับคนละครึ่งด้วยนะจ๊ะพิกัดตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านฟาร์มหวานสาขาหน้าฟาร์มนะคะ ตรงนี้จะอยู่ตรงคลองประเวศเลยค่ะทุกคน แต่ว่าเราไม่มาทานที่ร้านฟาร์มหวานนะ วันนี้แอมจะมาซื้อไข่ค่ะ ซื้อไข่สดๆจากหน้าฟาร์มเลยค่ะทุกคน นี่ไข่สดร้านนี้ พิกัดร้านนี้จริง ๆ แล้วว่าแอมเคยมาซื้อไข่นะ แล้วเขาว่ามีไข่แฝด เป็นไข่ไก่แฝดจริงๆอ่ะทุกคนที่แบบว่าต่อออกมาแล้วข้างในอ่ะมันเป็นไข่แดงสองฟองอ่ะมันแปลกมากเลยแอมเคยถามวิธีเขานะว่าเขาดูยังไงถึงแบบเป็นไข่แฝดเงี้ยลูกชายชอบกินมากเรามาสั่งกันดีกว่านะคะ ที่เนี่ยเขาก็จะมีทั้งไข่เป็ดไข่ไก่นะ ไข่เค็มก็มีนะทุกคนก็มีให้เราเลือกหลายไซส์มากเลย ตั้งแต่ไซส์เบอร์0นะ ไปจนถึงเบอร์3มันมีถึงเบอร์4ไหมอันนี้ไม่รู้ <laughs> อย่ามาถามพี่เขาอีกทีหนึ่งละกัน ร้านนี้เขารับคนละครึ่งด้วยนะจ๊ะ สามารถมาซื้อไข่สดๆ พร้อมกับครึ่งราคาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเรียกพี่เขาดีกว่า พี่คะ สั่งไข่หน่อยค่ะ พี่คะไข่ไก่เนี่ยมีตั้งแต่เบอร์0ถึงเบอร์อะไรคะจัมโบ้ใหญ่สุดมีตั้งแต่เบอร์0ไปจนถึงเบอร์อะไรคะ
เบอร์3ค่ะ
อ๋อจนถึงแค่เบอร์3นะเบอร์4ไม่มี เบอร์4ก็มี
เราไม่ได้เอามาขาย
อ๋อไม่ได้เอามาขาย เพราะว่าหมด
หมด
เพราะว่าหมด คือร้านนี้ขายดีมาก พี่เขาบอกว่าบางทีแบบมีคนมาเหมามาอะไรอย่างเงี้ย แล้วไข่แฝดวันนี้ก็หมดด้วยนะไข่ไก่แฝดเพราะว่าคนมาจากชุมพรใช่ไหมคะ มาเหมาอะทุกคน อย่างนี้หนูจะต้องมาตั้งแต่กี่โมงถึงจะได้ไข่แฝด มาตั้งแต่กี่โมง8 โมงเช้า8 โมงเช้า8 โมงเช้ายังไม่ตื่นเลยค่ะ <laughs> งั้นเอาเบอร์0ละกันค่ะ1กระบะนะคะ แล้วก็เอาไข่เป็ดด้วย1กระบะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะซื้อไข่ไก่กับไข่เป็ดกลับบ้านนะทุกคน
ทำต่อวันนะจ๊ะมันก็เลย
สดวันต่อวันใช่ไหมอย่างที่บอกนะว่าร้านนี้เป็นร้านสาขาหน้าฟาร์มนะคะ ด้านหลังอ่ะเขาเป็นฟาร์มไข่ไก่กับไข่เป็ดนะคะเขาก็จะเก็บสดๆจากฟาร์มเลย แล้วก็มาขายข้างหน้าเลยค่ะ อันนี้คือไข่ไก่สาวนะคะ ทุกคนเราอาจจะเห็นว่าเขาดูลูกเล็ก ๆ นะ ข้างในอะไข่แดงมันจะเยอะกว่าไข่ขาวนะคะเหมาะสำหรับแบบเด็กที่ชอบกินไข่แดงเยอะกว่าอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วก็แอบคิดว่ามันคือไข่นกกระทาหรือเปล่า <laughs> ใหญ่กว่าไข่นกกระทานิดนึงค่ะน่ารักมากเลยอ่ะแผงนึงก็55 บาทเองค่ะถูกมากนี่60 บาท แผงละ50 บาท55 บาท เหมาไปเลยจ้าอย่างละ1แผงนะคะ ไข่ไก่กับไข่เป็ดค่ะทุกคน บ้านแอมกินไข่เยอะมาก เพราะฉะนั้นนะคะ บ้านใครที่สนใจนะ อยากจะมีไข่ติดตู้นะคะ ไข่สดๆจากหน้าฟาร์มก็แวะมาได้นะคะ ที่หน้าร้านฟาร์มหวานสาขาหน้าฟาร์มค่ะพิกัดนี้ก็จะอยู่คลองประเวศนะคะ ทุกคนเข้ามาจากแยกถนนใหญ่ฉะเชิงเทราบางปะกงไม่ไกลเลยค่ะอย่าลืมมาซื้อกันนะ